สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องอดามาตามเลขผีนา เลขผีนางวดที่ผ่านมา มีคนแก่กับเด็กน้อยบอกเลขเพิ่นพี่น้องบอกเลข037เลขออก37ตรงๆงวดนี้ เพิ่นมาบอกอีกแล้วพี่น้อง2ตัวหางเดียวพี่น้องเฮาก็ไปรับส้มรับฟังเลยค่ะเพิ่นได้ตัวใดไปเลยค่ะนี่แม่องดากำลังไปตามเลขผีนาเด้อจ้ะเด้อเลขผีนางวดที่ผ่านมาพี่น้อง นี่บรรยากาศพี่น้องงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้เขา เพิ่นให้เขา37ตรงๆพี่น้องงวดนี้พี่น้องเฮาก็ไปตามกันว่าพอเพิ่นได้ไปพี่น้องว่าเพิ่นฝันไปไหมจ้ะเด้อบรรยากาศทางไปพี่น้องกับผีนาก็น่าคักพี่น้องเพราะว่าเพิ่นอยู่ไร่อยู่นาเด้อจ้ะเด้อส่วนมากเพิ่นใช้ชีวิตอยู่นาเพิ่นบ่ค่อยได้เข้าบ้านเด้อจ้ะ บรรยากาศ ก็มีบ้านคนอยู่เด้อจ้ะเพิ่นเป็นป่าปลายเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็แล้วไร่แล้วนาหลายแล้วจ้ะช่วงนี้ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้เด้อจ้ะเด้อ มีแต่ป่าแต่ดงแมงดาก็ไปจ้ะแบบนี้แหละจ้ะ ไปถ่ายคลิปกะบางทีก็ไปหาถ่ายตามทุ่งนาจ้ะบางทีเพิ่นบ่อยู่บ้านเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศพี่น้องพี่พ่อแม่เพิ่นก็บ่ค่อยอยู่บ้านก็ต้องมาหาเพิ่นอยู่ไร่อยู่นาแม่จ้ะ แต่บรรยากาศสุดยอดพี่น้องเย็นสบายเย็นดีขนาด น้องมื้อนี้แม่น้องมาดามาตามเลขผีนาเลขผีนาที่พ่อลุงเพิ่นมานอนเฝ้าเขาเด้อจ้ะเด้อเพิ่นมานอนเฝ้าเขาและเพิ่นฝันเห็นเด็กน้อยกับตามาขอผิงไฟและเพิ่นให้บอกเลข3โตวแม่พี่น้องเพิ่นบอกเลขตัวนี้เด้อพี่น้องนี่เพิ่นบอกเลข037แม่น้องดาตัดออกมา033707แต่ก็มี FC เพิ่นได้โอนคะแนนมาให้พ่อเพิ่นพี่น้องแมงดาก็เอามาให้พ่อเพิ่นแล้วเด้อจ้านี่งวดนี้พี่น้องนี่วันที่16พฤศจิกายน68งวดที่ผ่านมารางวัลที่มันออกเลขท้ายมาจากเลขท้าย37ตรงๆเนาะพี่น้องเนาะนี่บ่รู้ว่ามีผู้ใดโชคดีนำพ่อเพิ่นบ่อยากซอยค่าน้ำค่าไฟก็ติดต่อแม่น้องดาโดยตรง0969 0969319462เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะแล้วก็นำคะแนนมาให้พ่อเพิ่น แต่พ่อเพิ่นบ่สะดวกออกกล้องเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นจะให้แต่เสียงไปคุณพ่อเพิ่นว่าบ่สะดวกออกกล้องย่านผู้สาวเห็นหลายเพิ่นว่า <laughs> แม่นบ่จ้า
ครับผม
<laughs> ลุงเพิ่นว่าย่านผู้สาวเห็นหลาย
คน บ่รูปหล่อมันเป็นซั่นล่ะ
จ้าแล้วก็มี FC เพิ่นโอนคะแนนมาให้พ่อรวมทั้งหมด 3,800 นะคะ แต่แม่แมงดาขออนุญาตบ่อ่านรายชื่อเด้อจ้าเด้อเพราะว่าย่านมันนั่นมีผลกระทบกับช่องแม่น้องณดา ค่ะ แต่ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนนะคะเพราะว่าแม่น้องดานะ ถ้าเขาสิให้เป็นอันเขาเรียกหยังพี่น้องกะเงินทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอน แต่ว่าช่องแม่น้องดาบ่สะดวกที่จะอ่านเด้อจ้ะเด้อให้ FC เข้าใจแม่น้องดาแน่เพราะว่าคำเฮาไปอ่านรายชื่อมันเหมือนกับเป็นการเรี่ยไรแม่จ้าแล้วมันก็มีผลกระทบต่อช่องแม่น้องดา แต่เงินทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอน รวมทั้งหมดนะคะ FC โอนมาทำบุญกับพ่อ 3,800 นะคะ เอาพ่ออวยพรให้ FC นะคะ
ครับผมโอ้ยสาธุเด้อ FC นั่นให้ มีความสุขความเจริญเด้ออายุมันยืนยายความเจ็บไม่ได้ความไข้ยายมีเด้อ นี่เด้อ
กะพ่อฝันไปงวดนี้
ฝัน
ฝันแล้วบ่เอ้าว่าไปตาว่าไปตามันแถวฝันจังไดบ่ให้ FC ฟังดูฝันเป็นตาลงทุนอีกบ่
ฝันแล้ว ฝันแล้ว ฝันว่า มีลูกมีหลานมาอยู่นำนี่ล่ะ มาพอไปบ่ได้ไป
จ้า
ให้ ลูกหลานให้ไปบอก
จ้า
นี่ล่ะไปบอกเอา
นี่คือได้ยินข่าวว่าฝันจังไดพ่อ
ฝันอยู่ฝันว่าได้มีผู้แม่ยิ่งมาบอก
จ้า
ผู้เฒ่านี่ล่ะมาบอกว่า เลขตัวนั้นตัวนี้แล้วพอท่านตัวไหนล่ะ เลขก็07
จ้า
70
อ๋อเพิ่นบอกกลับให้พร้อมติพ่อ
บอกกับให้ฟอร์มจังซี่ล่ะ
ซ้ำนี่บ่จ้ะ
เด้อ
ซ้ำนี่บ่
ก็มีเท่านี้ล่ะก็ขอให้โชคดีเด้อว่าท่านเท่านั้นล่ะก็ไปเลย สินะ
จ้ะ
นี่ล่ะ
ในความฝันติพ่อ
ในความฝันนี่ล่ะโอ้ยแต่ว่าโชคดีแล้วก็ดีแล้วล่ะแต่เฮาน่ะเนาะ
แต่ว่าบ่แม่นปู่กับหลานที่มาบอกงวดที่ผ่านมาบ่แม่นบ่จ้ะ
ว่าแม่นบัดนี้แม่นผู้เฒ่ามาบอกแม่ยิ่งน่ะมาบอก
จ้าจ้าฟังเด้อ FC เอ้ย
นี่ว่า
อ๋อเป็นแม่ยิ่งมาบอกบัดนี้เป็นผู้เฒ่า
แม่ยิ่งผู้เฒ่ามาบอก
มาบอก
ก็
0770ติพ่อ
แบบ0770นี่ล่ะ
บอกได้บอกลางบอกบนบ่จ้ะ
มันบ่ได้บอกไม่ตั้งสิออกตัวไหน
อ๋อจ้าจ้าบ่ได้บอกบนบอกลางแต่บอกตัวเลขมา0770 ป้าพี่น้องเลขบ่หลายหางพี่น้องนี่เด้อเลขพี่น้องเลขผีนา
นี่ล่ะ ครับผม นี่ล่ะ นี่เด้อเลขบังเอาเลขเลยนี่ล่ะ
เลขผีนาพี่น้องวันที่16พฤศจิกายน68เพิ่นให้
นี่ล่ะ
037งวดนี้พอเพิ่นฝันพี่น้องแต่ว่าพอเพิ่นฝันแบบนี้เด้อจ้ะเพิ่นฝันบ่ได้เกี่ยวฝันกับ เพิ่นฝันแบบงวดนี้เป็นบ่ได้แม่นหลานกับตามาเนาะจ้ะเนาะวันนี้เป็นแม่หญิงเพิ่นว่าเป็นผู้หญิงคนแก่
มีคนแก่มา
มาบอกเพิ่นว่าให้ซื้อเอาเด้อ0770แล้วพอเพิ่นก็ เพิ่นบอกว่าโชคดีแม่นบ่พ่อ
โชคด
ให้โชคดีแล้วพ่อเพิ่นก็ตื่นแม่จ้ะ
ีโชคดีเด้อมันก็เลยไปเลยอะนะ
แล้วก็ไปเลย คือเฮาฝันหน่อยๆเนาะจ้ะเนาะ
เราท่านก็ ไปเลยว่าท่าน
พี่น้องแคปหน้าจอไปเด้อพี่น้องไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยหรือจะเอาไปกินตำลาวก่อนก็ได้เนาะ อิหยังก็เกิดขึ้นได้พี่น้องเพราะว่าพ่อเพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นแม่นแล้วก็พี่น้องโชคดีขนาดไหนพี่น้องที่มาแล้วเพิ่นฝันแม่พี่น้อง
ให้โชคให้ลาภเด้อ งวดต่อไปเฮานี่ล่ะ เอาให้โชคให้
จ้าจ้าแต่ว่าเงินที่ FC ส่งมาให้แม่น้องดาก็ถึงมือพ่อเพิ่นเลยเด้อจ้า
สาธุเด้อแต่เฮาก็ได้
พ่อเพิ่นเอาไป ให้สุขให้เนาะให้
ทุกคน
FC มีโชคมีลาภเพราะว่า
นี่ล่ะเด้อให้
แต่แม่น้องดา
FC มีโชคมีลาภอีหลี
จ้า FC ก็มีแต่คนดีมีน้ำใจเด้จ้าถึกน้อยถึกหลายเพิ่นก็ส่งให้
แม่นตัวสาธุ เจ้าน้อยก็โทรมาอีกเรื่อยๆ
จ้า
เด้อนี่มีจังซั่น
อันพ่อเพิ่นการรู้บ่ว่าเลขออก37ไหมจ้ะ
เอ้ย
เพิ่นบ่รู้แม้กระทั่งว่าเลขออกหยังเด้จ้ะ
บ่รู้ดอก อยากดอก
อันแม่น้องดามาเพิ่นก็ยังยืนงงว่าเอ้ามาหยังแม่น้องดาวเอามาเอาเงินให้เนาะ FC โอนเงินมาเพิ่นก็ว่าเพิ่นงงๆมาจ้ะเพิ่นบ่รู้ว่าเลขออกหยังมาจ้ะ
เออ งงๆอยู่ เออ
เลขออกเลขท้ายรางวัลเลขอันข้างล่างมาจ้ะ
อืม
ออกข้างล่าง
เออ
37 ข้างบน145 แต่ว่า
เออ อืม 1 4 5 3 7
ที่พ่อฝันน่ะเพิ่นฝันแบบอันฝันน่ะเขาเจ้าให้มา037เนาะจ้ะเนาะนี่เด้อจ้ะหลักฐานพี่น้อง
เออเออแม่นแม่นแม่น
บ่ได้เว้าแต่อันที่พี่น้องมีหลักฐานพร้อมนี่งวดที่ผ่านมาของคุณพ่อเพิ่นพี่น้องนี่
เออ เออ
เด้อเพิ่นมานอนหน้าเฝ้าเขาและนอนและฝันเห็น
นี่ล่ะ
ตากับหลาน เว้ากันโซกันพี่น้องให้เลขมา037พี่น้องบ่รู้ว่ามี FC ผู้ใดโชคดีนำพ่อเพิ่นบ่ถ้าโชคดีอยากซอยขาน้ำขาไฟก็ติดต่อแม่น้องอดาโดยตรง 0969319462 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์
นอนอยู่นี่ล่ะ ครับครับครับ ครับผม เอา เออครับผมเด้อ
เงินทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนนะคะแม่อังดาก็มาให้พอเพิ่นแล้ว
ครับผมเอาขอ โชคดีแม่ขออยู่
จ้า
มีแห้งดีสำบายเด้อ
แล้วก็พอเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภมาไปอีกพี่น้องนี่
เออความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีให้มีแต่โศกกับโศกแท้เฮานั่น
นานพี่น้องเพิ่นแต่เพิ่นพ่อเพิ่นบ่สะดวกออกกล้องเด้อจ้า
นั่นนะ เออ
พ่อเพิ่นให้แต่เสียงรอๆนี่แหละจ้าเลขผีนามื้อนี้1 ธันวาคม68พ่อเพิ่นให้มาแล้วพี่น้องเป็นแม่ยิ่งมาบอกเลข0770 บอกแล้วเพิ่นว่าโชคดีเด้อแล้วเพิ่นก็ไปแม่จ้า
โอเคครับ ครับ ครับครับ
เอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
ครับผมเอาขอบ
เอาขอบคุณ หลายๆเด้อที่ให้แนวทาง
หลายๆนะครับเด้อให้เจริญเจริญแท้เฮาให้ถูก
จ้า
ไว้ไปเรื่อยๆล่ะ
อ้าวสาธุจ้า
<laughs> ไปเรื่อยๆแต่เฮา
ฝัน ถ้าฝันอีกก็
เอาอีกละฝันอีกเอาอีกเลยแต่เฮา
บอกอีกมันบ่พอโอเคจ้าจ้าเอาจ้าขอบคุณมากๆค่ะ
เอาสาธุหลายๆเด้อเอาแป้งเด้อ
จ้า FC เอ้ยนี่ทั้งมาถ่ายคลิปทั้งเห็นหน่อไม้อันแม่เพิ่นสะอ้อนแม่จ้าพุ่นนะ หน่อไม้เอาไปแกงแล้วแซ่บขนาดเลยจ้ะนี่ หน่อไม้แม่จ้า หน่อไม้ยังจ้ะดิ แม่นบ่แม่นหน่อไม้เลี้ยงน้องมันบ่จ้ะ นี่ป้าบักลายนึงนะพุ่นนะ FC เอ้ยแม่งดาสะออนหน่อไม้แม่จ้ะพุ่นนะแม่นบ่เลยพุ่นนะ โอ้ยสะออนเนี่ยพี่น้องพุ่นทงไห้ทงหน้าแม่จ้ะ แถวต่างจังหวัดแล้วเลยเด้อแล้วไห้แล้วหน้าแล้วพี่น้องเพิ่นกะ มาอยู่ไห้อยู่หน้ากันสบายไปจ้ะ หน่อไม้หน่อไม้อู้สะออน สะออนไปแกงแซ่บๆใส่ผักคะ น้องพุ่นนะมีเปมีหยังอู้สะดวกสบายปานนี้แล้ว
ใหญ่ๆย่ำน้อยใหญ่ๆก็บ่มาเอา
จ้ะ
นอหน่อย
ซ้ำนี้มันจังแซ่บไหมจ้ะ
นอมันหน่อย